โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
อิเมหิสักการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ
อิเมหิสกาเรหิยะตาระหังมาโรติเตหิอภิปูชยามะ
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ
สาธุโนปันเตภะคะวาสุติลาปริพุโตติ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสักการเรทุกขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสกาเลสุปตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีกรัตตังหิตายะสุขายะ
อามาตังทีกรตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
หันธมายังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส
โย โส ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสธัมมกัง สัสมณธรรมมิงสัจจังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจจิกัสสวาภเวเทสิ โย ธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลาปริปุณังปริสุทธังธรรมจริยังปตาเส ติ อามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตมหังภะคะวันตังสิราสานามามิ
หันธรรมยังธัมมาภิตุติงกโรมาเส
โย โสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ อา มหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังสิรสานามามิ
หันธรรมยังสังฆาภิสุติงกโรมาเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ สามหังสังฆังอภิปูชยามิสมหังสังฆังศิรสานามา มิ
หันธรรมยังรัตนัตยปนามคาทายโยเจวะสังเวคปริจิตตนะปาทัญจะปนามเส
พุทโธ สุสุโธ กรุณามหันนโว โยจันตสุทาปลยานโรจโน โลกัสสะปาปุปติเลสทาตโก วันทามิพุทธังอามาทะเลนะตัง ธัมโมปฏิโกริยสัสสะสัสสุโน โย มาสปาปามาสเพทะทินนะโก โลกุตตโรโยจตถาคติปโน วันทามิธัมมังอามาทะเลนะตัง สังโฆสุเขตาทยติเขตาสันนิโต โย เทถาสันโตสุขตานุโคสโก โล ลาปะหิโนอริโยสุเมสโส วันทามิสังฆังอามาทะเลนะตัง อิเจวะเมตันตวิภูชนายคัง วาทุตยังวันทยตาติสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสัพพุปัสสวา มาโหนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา อิทังตถาคโตโลเก อุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทติโต นิยานิโกอุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานา มะ ชาติปิทุกขาชราติทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาติทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปปโยโคทุโคยัมปิสังนลภติตัมปิทุกขัง สันติเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สยติตัง โลกุปาทานขันโธ เวทนุปาทานขันโธ สัญโยปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณุปาทานขันโธ เอสังปรินดายะ อารมาโนโสภะคะวา เอวังปะหุลังสาวะเกวิเน ติ เอวังภาคาจะปนาสะภะคะวะโตสาวะเกตุอนุสาสนี ปาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนา อนิจจา สัญญา อนิจจา สังขารา อนิจจา วิญญาณังอนิจจัง โรปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมา อนัตตาติ เอ มายัง โอทินนามหาชาติยาชรามรเนนะ โส เกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเส หิ ทุกโขตินาทุกขปะเลตา อาเทวนานิมาสเกวลาสทุกขขันธาสอันตกิริยาปัญญาเยธาติ เอระปรินิพพุตันติตังภะคะวันตังอุเทสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง ตาทาอาคารสมาอนาคาริยังปัปปทิตา ตาสมิงภะคะวะติสัมมจริยังจารามะ เอโกนังสิกขาตาเทวสมาปันนา ตังโลธรรมจริยังอิมาสเกวลาสทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตโต ติ
หันธรรมยังเทมาเทมะสลนะขมนะปริทีปิกาคาทายโยปนามาเส
อา หุงเวสลนังยันติ อาปตานิวนานิจา อารามโรกเจตยานิมนุสาพยาปัจจิตา เนตังโหสลนังเทมังเนตังสลนามุตตมัง เนตังสลนามาธัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโต
จาตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขาสมุปปาทังทุกขัสสะจาติสมัง อาริยันจัตทังทิตังมาคังทุโคปัสสมคามินัง เอตังโคสารนังเทมังเอตังสารนามุตตมัง เอตังสารนามาธัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม นิเตภาหุหาติ พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิราคายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิติโย พุทธัสสะมาหิมามะพุทธัสสะสวาโหม สามปฏิจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลเล นาสังสิโม
โรมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปลายันติ
โลมาจะมหาเทวา อภิ ลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม นิเตภาหุหาติ พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม นิเตภาหุหาติ พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลเล หันธรรมยังตังคณิตปัจเวทนาปาทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณาหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมาตสวาตาสปะสิริงตาปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกตินาปฏิชาตนาตัง อาติสังฆายโยนิโสตินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามัทายนามันตนายนาวิภูตนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาธรรมจริยานุภายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปาติสังฆาโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะเสตัสสะปฏิฆาตายะ โอนาหัสสะปฏิฆาตายะ ยังสมาสสวาตาจปะสิริงสัพพะสัมปัตตานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปาลิสยาวิโนทานังปฏิสันลามารามาตัง ปฏิสังฆาโยนิโสติลานาปัจจยะเตสัจจะปริชารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาคาสิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาปยาปัจจปรมาตายาติ หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ภูเปสะเลโพธิสะเลสหิงสหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุโพธิตา โสทิงกโรนเตสวิหารมันดะเล เท ราจะมัจจานวตาจะภิกขโว สารานิกาทานปฏิอุปาสกา อามาจะเตสามิกมาจะอิตลา สัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยติจาอันดาสัมภวา สังเทตจาตาอัตโวปปาติกา นิยานิตังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพติทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ภาตุติลังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆ ตุสมาโควาอัฏฐายจะหิตายจะ อัมเหระคตุระธัมโมสัพเพติธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต อาสันนาโอนตุสัพเพติปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวสันโต กาเลเทโวปวัตตุ วุติภาวายาสัตตานังสมิทังเหตุเมธานิง มาตาติตาจาตละทังนิจังลาคันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลาคันตุสัพพทา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ